บอกลาตลาดปลาแล้วมา Sando House ครับ อันนี้ 250 บอกลาตลาดปลาแล้วมา Sando House ครับ จะว่าไปตลาดปลานะครับ ก็ มันจะมีเมนูให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าใครไม่ค่อยหมายพวกเมนูพวกนั้นนะครับ อยากทานแต่พวกปลาดิบหรืออะไรเงี้ย ผมแนะนำมา Sando House ดีกว่าครับ Sando House นะครับ ออกสถานี Taipei Main Station Y11 นะครับ Y11 แล้วก็เดินเข้ามานิดหน่อย เดี๋ยวผมจะแปะแผนที่ไว้ในลิงก์นะครับ ร้านนี้เขาจะมีเรือของตัวเอง ออกเรือเอง ปลาที่ได้มาก็เลยแบบราคาค่อนข้างถูก เมนูจะเป็นแบบ portion ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงเลยครับ คือหลังๆผมมา ไทเปนะครับ 3-4 รอบหลังเนี่ย ผมไม่ไปตลาดปลาเลย ผมจะมาทานแต่ร้านนี้อย่างเดียว เพราะว่ามันเดินทางสะดวก แล้วก็มันถูกดีครับ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วจะให้ดูว่ามัน พอชั่นใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ เขาแล่ปลามาชิ้นใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ เดี๋ยวเดินไปก่อน แน่ถึงแล้ว อ๋อ ตอนนี้มันเพิ่ง 4:30 ครับ มันไม่ใช่มื้ออาหาร คนก็จะไม่เยอะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับ นี่โชคดีมากนะครับ มาตอน 4:30 มันก็เลยแบบคิวยังไม่มี ก่อนอื่นนะเขาจะเสิร์ฟเป็นซุปอย่างนี้ให้ก่อนนะครับ ซุป ปลานะครับซุปเบลอเลย อันนี้ก็เสิร์ฟให้ฟรีนะครับ ซุปปลาจะแบบหอมหวานมาก ผมชอบมาก แล้วนี่นะครับเป็นปลาดิบรวมนะครับ จานนี้300 บาท แล้วดูชิ้นนะครับ ให้ดูเทียบกันหน้าชิ้นใหญ่มาก มีแซลมอนนะครับ มีฮามาจิ แล้วมีทูน่านะครับ แล้วมีปลาเนื้อขาวอีก2อัน ผมไม่รู้ปลาอะไรครับ เนี่ย ชิ้นใหญ่มากครับแต่ละอัน จานนี้300 บาทเท่านั้นเอง อันนี้เป็น chirashi นะครับ เป็นข้าวหน้าปลาดิบรวม ดูครับ แต่ละชิ้นใหญ่เหมือนกัน จะเป็นปลาเหมือนในตัวจานปลาดิบรวมนะครับ เนี่ย จะมียำสาหร่าย มี ปูอัดด้วย แล้วก็มี ถั่วดำด้วยนะครับ จานนี้ แล้วก็มีส้มจี๊ดด้วย ดูครับ แต่ละชิ้น ใหญ่มาก จานนี้250นะครับ อันนี้ยิ่งกว่า โคตรเยอะ อันนี้ก็250นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะหั่นเป็นเต๋า ชิ้นเต๋าเล็กๆ อย่างนี้ ปลาก็จะเป็นปลาเหมือนกันนะครับ มีวาซาบิ มีสาหร่าย มียำสาหร่าย จานนี้ก็250นะครับ จานเดียวจุก จุกจริงๆ จริงจานเดียวก็อิ่มแล้วนะครับเนี่ย โคตรเยอะ เนื้อใหญ่มาก ถูกมากด้วย ซุปมิโซะปลาหวานมากครับ หวานหอม ที่เมืองไทยผมว่า เล็กเท่าถ้วยซุปอย่างเงี้ยครับก็300 บาทแล้วนะครับ แต่นี่ กะละมัง
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
อีกประมาณ5คำทั้งหมด เยอะจริง
ปลา สด เนื้อแน่น
อืม
หวานในตัว
อืม
เคี้ยวเต็มคำเลย จานนี้ได้ชิ้นใหญ่ด้วย
อืม
จริงๆอะเธอต้องกินจานนี้ สุภาพสตรีต้องกินชิ้นเล็ก
ถ้าเป็นอย่างนี้กินง่ายดิ
ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ประมาณ5 โมงนะ คนเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ
ตอนแรกเรามามี3โต๊ะที่นั่งอยู่
อืม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วเริ่มหาคนรับผิดชอบ <laughs> คนรับผิดชอบคนนี้ คนนี้
ไปครับปิดคลิปก่อน อย่างที่บอกครับถ้าใครมา อยากทานพวกอย่างเงี้ยแค่ปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ต้องไปตลาดปลามานี่ครับ บอกลาตลาดปลา แล้วมา Sando House ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ